สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนครับเจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาในช่วงเวลา5โมงกับ6โมงเย็นนี่แหละครับเพื่อนครับตอนนี้ยังอยู่โกดังแห่งที่3นะครับอยู่อำเภอบางปะกงนะตำบลแสมขาวเช่นเคยครับตอนนี้ผมมาทำการบ้านรอให้เพื่อนๆนะครับตอนนี้มีรถกลุ่มใหม่เข้ามาก็คือ Toyota Toyota Altis 1.8e 4 คัน เลขไม่ถึงแสนจับตาดูเอาแล้วครับว่าใครชอบชะตาคันไหนก็จิ้มเอาแคปหน้ามาอ้าวเริ่มกันเลย คันแรกครับก4กย58ครับ ว้าว เลขสวยใช่เลยอ่ะมาดูซิเลขไมล์เท่าไหร่เพื่อน เครื่อง1,800นะอ้าว 82,309 กิโลที่ใช้ไป ภายในกริปมากผมบอกเลยภายในสวยทุกคันนะล็อตนี้ นี่แหละครับอ่ะ ดูด้านหลังให้ชัดๆเผื่อใครอยากได้ทะเบียนนี้4กย58ครับทักมา คันที่2ครับเพื่อน คันที่2อ่ะย้อนหน่อยเพราะว่า1กย9711ครับ 1.8e เหมือนกัน มาดูเลขไมล์ครับ ว้าวคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 67,500 โอ้ไม่ใช่สิ67,053 กิโล เพื่อนๆ นะเลือกเอานะครับ เลือกเอานะครับดูหน้าหน่อยนะ ดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อย สวยกริบเลย นี่คือคันที่2ไปคันที่3อยู่ตรงไหน ผมคัดมาแล้ว นี่เพื่อนๆคันที่3อยู่นี่ครับ4กย75เอาละสิ เมื่อกี้58นี่75มีแต่ทะเบียนสวยๆครับมาดูเลขไมล์กันเลย ผมว่าแล้วเนี่ยเห็นไหม เลขไมล์อยู่ที่ 71,465 กิโลเมตรที่ใช้ไปครับเพื่อนครับ ใครที่ชอบและสนใจหรือชอบกระทอบางท่านก็ชอบเลขทะเบียนนะ ผมบอกได้เลยโทรมาได้เลยนะครับหรือแคปหน้ามาทัก inbox มาเลยนะครับ ราคามาว่ากันเพราะผมออกสื่อไม่ได้โอเค คันสุดท้ายคันที่4อุ้ย4กย3ตอง8ครับ เพื่อนๆ3ตอง8สวยดูเลขไมล์ครับ โอ้คันนี้ผมชอบกว่าทอ นั่นไง เลขไมล์อยู่ที่ 63,850 กิโลเมตรที่ใช้ไปครับเพื่อนๆโอ้โห เลขทะเบียนก็โดนนะครับ เลขทะเบียนก็โดนนี่ แคปหน้ามาเลยนะครับ4กย3ตอง8เลขไมล์ 60,000 กว่ากิโล โอเคครับนี่คือในส่วนของ4คันที่วันนี้ผมพยายามเดินทั้งวันนะเพื่อที่จะหารถสวยๆให้เพื่อนๆได้ไปเลือก มาซื้อมา เอามาซื้อเอาไปใช้เลยครับเพื่อนใช้กันไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนก็เหมือนเดิมครับทักมาเผื่อว่าผมดูรถเครื่องคร่าวๆให้แล้วก็คุยรายละเอียดเบื้องต้น สามารถที่จะโทรหรือนะครับ inbox หรือว่าส่งข้อความมาหาผมได้เลยสำหรับคลิปนี้รถดีๆมี 4 คัน เลือกเอานะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ